โอเคครับวันนี้เราอยู่กับ The WarZ part ที่สามนะ
คุณระบบคุณทันมัน
วันนี้อยู่
พูดเร็วไหม
<laughs> วันนี้อยู่กับใครครับ แนะนำตัวหน่อยครับ คนที่ยืนอยู่ข้างบนทั้งสามคนนะ
ผมกำลังทำสะพานโค้งอยู่คุณ
คุณคุณยืนเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่เลยนะสามคนนี้
หายาก ผมเป็นไอ้นี่บุรุษยนา
แนะนำตัวครับเริ่มจากคนซ้ายครับที่ถือถือปืนเหมาะกับหน้าตานะครับ
ครในไอ้ Killing Floor คุณคุณจำได้ป่ะแฟนคลับหลาย
หมอคอนหมอผู้หญิงครับ ผู้หญิงที่นมใหญ่ๆนะแนะนำตัวหน่อยครับ
สาระ ชื่ออาร์ม
ผู้ชื่ออาร์มนะ
เป็นผู้หญิงที่แมนมาชื่ออาร์ม
ชื่ออาร์ม เล่นตัวผู้หญิงนะเสียงอย่างแมนนะ
ชื่ออาร์ม
ครับ
อ๋อชื่อแพ็คครับ
ชื่อแพ็ค
ตัวเองอยู่เนี่ยอ้าว
อ่าโอเคค้าง
เฮ้ยต้นไม้
หมอ
หมอตาถั่ว
ทำไมต้องหยุด หมอ
ทำไมหมอผมแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
งงแล้วตอนนี้ คุณเล่นมุกแป้งผมยิงด้วย เอ เค เลยคุณ
หน้าหมอไม่เห็นยิ่งเหรอผมยังเห็นเลยนะเว้ย
เห็นอะไรคุณ
กรรมช่างมันเถอะหมอลืมลืมมันไป
พี่แกล้งอะไรหมอ
<laughs>
แล้วหมอ
หมอเริ่มงง
ผมเห็นแบบใบไม้คุณใบไม้ใบหญ้า
หมอหลังหลังระวังโดนซอมบี้ไล่ตบนะ
ผมควัก เอ เค ไปยิงให้หมดแม็กเลย
หมดแม็กหมอเล็งหัวเพราะหัวนัดเดียวทุกปืนซอมบี้ตายหมดครับ
หนึ่งแม็กหนึ่งตัวคุณ
ยกเว้น flare gun นะ flare gun ซอมบี้ไม่ตาย
ของผมอะ ซอมบี้หนึ่งตัวหนึ่งแม็ก
รายการ
แฟร์กัน
ทำ damage ไหมครับ
flare gun <laughs> ไม่มี damage นะ
แทงกัน
มีแต่แสงสว่าง โอ้พวกคุณ
คุณรอผมด้วยค่าวิ่งผมลดหมดแล้วเนี่ยไม่เหลืออะไร
พวก พวกคุณเปรี้ยวมากนะพวกคุณวิ่งกลางเมืองกัน
ได้ได้ได้ข่าวว่าทางที่กูไปมันไม่มีซอมบี้ไม่ใช่เหรอ
เออไม่มีซอมบี้เลยอะทำไมมันโล่งเงี้ย
อะไรนะครับ เออทำไมมันโล่งแปลกๆหัวแคนเขาเคลียร์หมดแล้วหรือเปล่า
หัวแข็ง
หัวแค่ก็มายิง
เงียบหมด
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถล่มมาเนี่ย
เอามันไม่มีมัน
ไปดู ไปดูปืนในสถานีตำรวจไหมครับ
ตรงทาง
ผมบอกแล้วปืนใหญ่อัตราจรมันยิงมาแถวเนี้ยคุณซอมบี้ตายหมดเลย
ปืนแดงต่าง
อบ
บอกแทงมันวิ่งผ่านแถวนี้
ไฟฉายใครมันจ้าเหลือเกิน
ไม่ใช่มันมันไม่มีนะดูผมดูจากแผนที่อะแล้วผมเป็นคนที่อยู่
ๆโอ้พี่ ก่อนอ่านดูก่อนพี่
แล้วผมเป็นคนที่อยู่ข้างนอกอยู่คนเดียวเลยนะที่ไม่ได้เล่นวอลซี
เออ
คุณพอบอกหน่อยว่ารถถังอะไรวิ่งผ่านแถวนี้เนี่ยซอมบี้หายหมดเลย
ไม่มีนะมันโล่งอ่ะมันโล่งมันเป็นลานโล่งเลยลานกว้าง
เออลงเอ้ยได้ยินเสียงซอมบี้จากไหนวะ
ไม่อ่ะ
ซอมบี้วินวอล์กอยู่นะเก็บรูนมา
เนี่ยครับได้ยินเสียงซอมบี้เข้ามาครับเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเอา
อ่าผมได้ยินนะ
เฮ้ยนี่ครับเจอ B B B เก้าสองนะครับปืนพกใครยังไม่มีปืนพกมั่ง
เออ
ผมนะผมนะผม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 ไม่มีทุกอย่างคุณ
ใครครับคุณอาร์มเหรอครับ
เออให้พี่กรณ์ไปแล้ว
เอาคุณอาร์มคุณอาร์มคุณอาร์มมาไป
นะ ผมหล่อครับ
ไหน flashlight เนี่ยนะคุณ
ครับ หมอคอนเขามีแล้วผมให้เขาไปแล้วคุณอาร์มเก็บแล้วครับ
ผมเห็นแต่ flashlight เอาปืนหาย
แล้ว
ถ้าคนไม่มีทุก
ไหนอ่ะ
นี่ไงผมโยนอยู่ที่พื้นอ่ะเห็นปะ
ผมวางอ่ะเนี่ยที่ติ่ง ไหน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 
เนี่ย
ไหนวะ
B
คุณใส่
B เก้าสองไม่เห็นเหรอ
ต้อง เอ้ยคนมีบุญมันต้องเห็นหรือเปล่า
นี่ครับ
เอ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้คุณเอาตีนบังไว้ทำไม
ผมไม่เห็นอ๋อเนี่ย
เอ้าผมผิดใช่ไหมเนี่ย
เออโหคุณเก็บ flashlight ไปด้วยฝากคุณโพเก็บไปแล้ว
กรรม
เก็บไว้ผมด้วยป่ะ เพราะว่าไหนๆอย่างพรุ่งนี้ก็ตอนเที่ยงตอนเที่ยงตอนที่คุณแพ็คอยู่ไหมอ่ะได้ข่าวว่าออน
ได้ข่าวที่ผมรอคุณแพ็คทั้งวันเลยนะ
ได้ข่าว ข่าวจากไหนครับไทยรัฐหรือเดลินิวฮะ
เดลินิวครับ เล่นได้เนาะเออ
วันนี้ไทยรัฐบอกคุณแพ็คไม่อยู่ทั้งวันผมรอแทบตาย
เดี๋ยว เอ่อออกมาเลยครับออกมาเลยครับไม่มีของแล้ว
จะออกทางไหน
คุณเก็บหมดแล้วละสิ
ใช่ หมอก็รู้ดีตลอดครับเราจะไปนี่เราไปไหนดีวะ
เอาออกไงเนี่ยคุณ ออกไม่ได้
เอา
ออกทางประตูก็ได้มั้ง
ประตูมีให้ออกไม่ออกเอ้ยหมอดังนั้นมันมีซอมบี้มานี่
โอ้โห
ออกไงนะผมยังงงอยู่เลยนะ
ออกเซลซ้ายครับ หมอมันโดนขังอยู่ในสถานีตำรวจนะนี่คือนักโทษ
ลองสัก
หมอติดคุกนักโทษนะครับ
ทางนี้อ่ะคุณ
ได้ข่าวว่า
เรียกนะครับ
ได้ข่าวว่าตะกี้
ข้อหาอะไรโดนจับข้อหาอะไรเนี่ย คุณจับผมข้อหาอะไรเนี่ย
ข้อหา
เจอซอมบี้
เอาน้ำผมแดงแล้วผมเพิ่งกินเต็มหลอดไปน้ำแดง
หมอลงมาครับไปเราไป ไปไปช็อปกันดีกว่าของกินเพียบ
ข่มขืนได้แก่
คุณบอกรถเมล์บอกรถเมล์นี่สายอะไรเนี่ยสายอะไรเนี่ยกลับบ้านก็คอผมยิง เอ เค ใส่หัวคุณเนี่ย
กรรมเนี่ยอยู่เยอะๆมันแหลกนะสงสัยต้องยิงหมอสักคนหนึ่งจะได้หายแหลก
ไม่เกี่ยว
<laughs>
ยิงคุณนั่นแหละคุณเป็นผู้เสียสละของคุณเยอะคุณควรจะตายแล้วล่ะ
กรรมครับ
คุณเก็บของมาเยอะแล้วคุณ
อ้าว
ใครกระเป๋าใหญ่สุดโดนยิงดีกว่านี่ไงคุณแพ็คเลย
ตายแล้วหมดหน้าที่ ใครขอ ใบเล็กสุดนะผมรอดเลย
<laughs>
ผมคุณอย่ามาตั้งจุดใบเล็กสุดเลย
ขนาดกลางนะ
อ่ะเราถึง market กันแล้วนะของของกินเพียบ
นี่ market คุณเหรอเนี่ย
โอเค
ใช่ครับ เป็น market ล้างล้างมานานนะล้างแล้วสะอาดเลย
ยังกับร้านลาบ นี่มันร้านลาบนี่นะ
เข้าไปยังครับ นี่ครับขวดน้ำอุ้ยขวดน้ำหนึ่งลิตรกูวิ่งแล้วกูวิ่ง
ลาก
วิ่งก็ยายาคุณโอ้โหวิ่งไม่มองหน้าเพื่อนไอ้ทางซ้ายมีขนมขนมขนม
แล้ว เอ อกูได้
เจอ can of soup ผมขอ
ขนมนม เลย
โดกันให้มัน
แล้วกันนะ
ใครว่าเก็บเร็วจังเลยวะไอ้
เลยครับ เฮ้ยซอมบี้
เฮ
ซอมบี้
ไล่ใคร
้ย
ซอมบี้
เจ้าของร้านนะ
เฮ้ยไล่ใครไล่ใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไล่ออกครับโอเคโอเคโอเค
โจรมันอะไรยิงมันทิ้งเลยไอ้หมวกแต่ตะเพิงโอ้โหสวรรค์เก็บ
โอเค
ช่วย
นี่
เก็บ
เอ้ย
หมดไปกับเพิก
ใครอย่าใส่หมวกเดียวผมด้วย
คุณห้ามผมไม่ได้หรอกเรียบร้อยแล้ว
กาม
อ่ะไม่ได้
เป็นไงหล่อวะล่ะ
ตอนนี้ซอมบี้ขึ้นรถได้หรือเปล่าตอนนี้
ซอมบี้ขับรถได้ครับเกมนี้
ขึ้นขึ้นขึ้นรถแบบขึ้นรถ
เฮ้ยผมได้ของเล่นแล้วครับ
เฮ้ยพี่
อะไรอะ
เสร็จผมครับ
เอ้าใครเอาไปเล่น
อะไร
งั้นคุณ
ผมครับ
งั้นคุณปาเลยครับคุณอาร์ม
ปลาไหนครับผม
ปาไปข้างหน้าครับระยะสองร้อยเมตรปาไปให้ถึงครับ
อะไร
คุณทำได้เราให้ล้านหนึ่งปาปิ้ว
อุ้ย
อ้าว
อ้าว
ไอ้ทำไม
อู้
หายไปเลย
มันใส่อยู่ตรงนี้ครับ
มันจ้าซะเหลือเกินนะไปนู่นแล้วครับแสงอยู่นู่น
ไหนอยู่ไหน เปิดปิดไฟฉายกันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหไอ้วิ่งไปเก็บแสงสว่างโอ้โหนางฟ้าดาวดาวตกดาวตก
เดี๋ยวครับเข้าโรงพยาบาลก่อนครับผมป่วย
เรารี reuse ใหม่ได้ได้ไหมครับเนี่ย
โอ้มีคนเข้าโรงพยาบาลไวกว่าผมอีกครับ
คุณเป็นไรเข้าโรงพยาบาลป่วยคุณยุงกัดนะช่วงนี้ยุงเยอะใช่ไหมล่ะ
ป่วยอะคุณแพทเก็บ เก็บยามาเผื่อด้วยนะเผื่อใครบาดเจ็บ
ดูงาน
ช่วงนี้ยุงเยอะนะ
เออผมเนี่ยครับบาดเจ็บครับ
มีอันเดียวเองอ่ะ
มีแบนเดด
โอ้โหทั้งโรงพยาบาล
อัน
ด้วยฮะ
มียาอันเดียวเอง
เดียวครับ bandage นะ
เฮ้ย
โอ๊ย
อะไรคุณผมยิงยิงเล่น
โอ้
ผมสงสัยยิงแล้วมันไม่หายไปเลย
คนมันระแวงอะครับเพราะอยู่อยู่เซิร์ฟอื่นมานาน
ยิงนัดนี้
ไม่มี bandage อีกอันเนี่ย
แป๊บนึงผมขอลองยิงให้แบบ
เอ้ยผม
เก็บเลยครับ
เน้นๆ
ขอผมขอ bandage bandage นี่ผมขอ
เก็บเลยครับ หมอซอมบี้ไม่ได้ยินเสียงปืนนะเดี๋ยวมันรุมหรอก
ผมอยากตาย
เอา
เอาพี่อยากตายเหรอพี่กรณ์
ล้อเล่น
มาเดี๋ยวผมเดี๋ยว
มา
ไม่เอาไม่ยังไม่อยาก
ผมให้สมใจ
แหม
ตายตอนนี้
อยากตายเหรอพี่มา
ไม่น่าพูดล้อเล่นนะผมกำลังเล็งจะยิงอยู่แล้ว
ผมอยากตายด้วย ไหนซอมบี้เอ้ยซอมบี้ซอมบี้คนนี้คนนี้ตบเลยตบเลยตบเลย
นะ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 
ตบเลยตบเลย
เข้ามากูยิงแล้วเว้ย
ไอ้คุณดูเงาเล่นเงาเล่นเงาคุณละครเงา
ละครเงา
ว่ะ
ขอดเงา
เล่นเป็นเด็กเหยียบเงาชาวบ้านเหยียบเงาชาวบ้านเหยียบแม่งเหยียบ
นี่นี่เรารับบทเป็นผู้รอดชีวิตนะทำไมคุณไม่เดือดร้อนเลยเลย
เออได้
ชีวิตมีความสุขอะ
อ๋อไม่เครียดนะ
ไม่เครียดนะอันนี้ market อีกอันหนึ่งครับ
เออไม่เครียดไอ้แคมป์ทหารต้องไปดูว่ามีอะไร
เออร้านอาหารของกินเยอะเอ้ย
ไอ้ได้เสียงซอมบี้
อะไร ซอมบี้จากที่ไหน เอ้ยผมเจอหมวกโอ้เหี้ย
โอ
ซอมบี้ไล่ใครอ้ยู่ ตีได้ครับซอมบี้
เฮ้ยผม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 
ซอมบี้ไล่ใครอยู่ตีได้ครับ
ผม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 ไม่โดน
โอเคโอเค
แต่เป็นซอมบี้น้อยอย่างเจ้าของเซิร์ฟเขาไม่ปรับเลยเปล่า
ตีนะครับ
เก็บของเรื่อยๆแล้วเอ้ยผมได้ของเล่นอีกแล้ว
โอ้ได้ตังค์ครับตังค์ตังค์โอเคพันครับ
มีระเบิดไหมเกมนี้
มีครับมีเฮ้ยหมวก
ผมได้อะไรเนี่ยโอ้โหหมวกในพานหมวกในพานเก็บแล้ว
จุดมาผมเก็บนะครับ
โอเคครับ
ใครเลื่อนรถปะเนี่ย
เออผมเออก็รถอยู่ครับอยู่แถวไหล่ครับผม
โอ้ยผมมีนมเปรี้ยวกล่องนะกินแล้วไม่สนแล้ว
คนที่ถือซามูไรโดนผมตบไปทีนึงเลื่อนรถเลย
ส้มบุไหล่
โอ้ยได้ can of pasta ครับไปครับ
ผมไม่รอคุณแล้วผมไป
ของกิน
นี่ครับ
เที่ยวช็อปดีกว่า
เพียบ
น้ำเอาบ้างครับน้ำ
ใครไม่ใครขาดของกินครับจะได้พาไปร้านอาหารนะของกิน drop เยอะ
คุณคุณมานี่ดิคุณคุณเห็นผมอยู่ปะเนี่ยมีของนะ
ไหนครับ
เอาเองแล้วกัน
ออกหมออยากออกกล้องฮะ
ซามูไรตามีแค่นี้แหละ
อ้าวหมออยู่ข้างนอกคนเดียวเลย หมอแม่งเปรี้ยวอีกอะ
ไอ้มีโน้ตด้วยคุณดูโน้ตก่อนใครจดอะไรไว้
หมอ เขียนว่าคนอ่าน
โซดาแคนนี่เรียบร้อย
คนอ่านขี้กาก
มันจดไว้ว่ามึงอ่านทำไม
ไอ้ไม่ใช่มันเป็นกระดาษให้ผมอ่านนะคุณให้ผมเขียนให้ผมเขียน
ใช่ครับหมอเขียน
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเขียนคำหนึ่งนะผมจะพิมพ์ไว้
ก็ได้ครับ แล้วเจ้าของเซิร์ฟเวอร์มาอ่านนะแล้วพักหมอจะโดนแบน
เนี่ยผมจะเขียนไว้เดี๋ยวใช้ไงวะ use item นี่ผมจะเขียนไว้
Use item
คนคนเขียนยังไม่อยากอ่านเลยครับ
อันนี้ร้าน
เฮ้ยเดี๋ยวน้องอาร์มน้องอาร์ม
อันนี้ร้านอาหารครับ
ครับ
น้องอาร์มมาดูหัวพี่ดีเลย ชวิ่ง ไม่ไงเก็บได้เมื่อ
ชวิง
พี่อยู่ไหนอะ
กี้
นะ
คุณสองคนนั้นเขาจีบอะไรกันอยู่ครับ
อยู่ข้างหลังเนี่ยใส่หมวกเดียวกัน
ออกเดทกันอยู่ฮะ
ไหนอะ
ยิงด้วย เอ เค เลยคุณ
อ๋อ
ใส่หมวกเดียวกันเนี่ยหว่าเท่ไปละไอ้ร้านอาหารใครถึงก่อนคนนั้นชนะว้าว
โอ้โห
โดดไปเลย
มีแข่งงี้ด้วยเว้ย
เฮ้ยมีอะไรเนี่ยอ๋อ can of ham เอา
ฮะ can of hand กระป๋องมือ
ก็ได้ can of can of ham ครับผมแฮม
กระป๋องใส่มือ
กระป๋องใส่มือ
กระป๋องใส่มือไอ้ด้านหลังร้านที่คุณพลาดแล้วเสร็จผม
โอ้เสร็จหมอเลยฮะผม
อะไรเนี่ย can of soda
โชคร้ายมาก
ไอ้ช่องเต็มไอ้มันมาเต็มตอนนี้กินอะไรดีเนี่ย
อ่า โอ้ can of ham เพิ่มเยอะมากครับ
ผมอยากกินศพหมอทำไงดี
ซื้อเนี่ย
ซื้อ
ผมก็ด้วยครับผม
อ้าวจะซื้อซื้อแล้วผมยิงได้ป่ะ
ไม่ได้ครับราคาแพงครับคุณ
<laughs> ยิงก่อนแล้วค่อยซื้อครับค่อยว่าราคากัน
สี่ร้อยทูแล้วคุณ
สี่ร้อยทูเอาอีกแล้วพลังทูมูฟอีกแล้วพวกนี้
ร้อยทูบาท
พลังทูมูฟ
นี่มันพลังทูมูฟ
เด็ดแรงแล้วทูมูฟ
<laughs> ไปครับเราจะเคลื่อน
เอ้ยทำไมตรงนั้นมีอะไรแดงๆของคุณทำไมในร้านนั้นมันแดงๆ
เราจะเปลี่ยนเมืองไปแคมโปสกันแล้วนะครับตอนนี้
คุณไปทำอะไรขึ้นรถเหรอคุณขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถนะขึ้นรถ
ใครขับรถเป็นครับขับรถหน่อยฮะ
ขับรถรถพังรถพังเหรอรถพัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอหมอนี่ทำอย่างกระสุนหาง่ายนะ
พี่ก๊อฟ
ของก็ถูกเหรอคุณ
เฮ้ยผีวิ่งผีวิ่งสองตัว
เฮ้ยนี่ไง
ไหนว่าเดี๋ยวผม
โอ้ยกี่ตัว
หมอ
เคลียร์
เนี่ย
เลยครับเพราะหมอเลย
เอาอะเอาเนี้ยเอาเนี้ยเอาสู้อะสู้อะสู้อะตบด้วยไฟฉายตบตบตบ กินยังไม่ได้กินผมหรอกอะตบด้วยไฟฉายตายเลย คุณอย่ามา last shot ผมนะ คุณรอไว้อีกห้านาทีเดี๋ยวซอมบี้
โอ้
ขอยิง
ตาย
เอาครับเราอาบน้ำรอโอเคเสร็จแล้ว
ตายเลย ใคร last shot แต่โอ้โหผมไม่ได้อี
โอเคครับย้ายเมืองครับเอ้ยออกทางไหนดีวะออกทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ็กซ์ พี หมวกใครเท่สุดตำแหน่งนี้สามคน
ออกตามตอกออกทางประตู
ออกมาทางนู้นเลย
ในสี่คนหมวกใครเท่สุดคุณว่า
ทางไหนอะทางนี้มันตรงไปแคมโปเอ้ยทางข้างหลังดีกว่าครับเปลี่ยนเส้นทางโอเคให้คุณแพ็คนำ
ทางข้างล่างดิ
ผมเลยอยากยิงปืนเล่นจังเลยชอบเสียงปืนจัง
เสียงมันดังนะหมอ
เอ้ยแต่ไปอยู่เซิร์ฟเซิร์ฟใหญ่ผมก็ได้ยินเรื่อยๆ <laughs> ได้ยินมาทุกเมืองเลยเนี่ยเมือง
ถ้าพี่
ได้
ไหนก็มีเสียงปืน
ถ้าพี่ชอบ
ได้ยินเสียงปืนที่กำลังยิงตัวเองใช่ไหม
ก่อน พี่กรณ์ผมแต่ผมชอบวิถีกระสุนที่ว่ากำลังพุ่งหาพี่นะจริงๆผมชอบมาก
ใช่เหรอแต่พี่ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่เอ้ยของกินเก็บ
เอ๊ะไหนพี่กรณ์ไหนผมชอบว่ะขอยิงหน่อย
ศาสตร์ศาสตร์คือเหลือสามสิบสามนัดหนึ่ง
ไอพี่น้องคู่นี้ก็จะยิงกันอย่างเดียวเลย
จากสามสิบเจ็ดหนึ่ง
ไม่รู้ว่าผมรอยพี่ยิงให้หมดก่อนอ่ะ
เฮ้ยเรา
ยิงหมดโอ้ย
อ๋อ นี่เราออกไปทางนี้เลยอ้องหลังหลังรถบรรทุกเนี่ยครับ
แท็กเตอร์ไอ้ไม่ใช่
อ้อมหลังใช่ไหมคุณอ้อมหลัง
อ้อมหลัง
ไม่อ้อมหน้าคุณ
ลอยหลังลอยหลัง
ไอ้เนี่ยรถมีของคุณกระโดดเข้ามาเก็บ
เฮ้ยมันลุกขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง
เปิดตู้ดิคุณคุณเปิด
ไหนไหนไหน
โอ้ย
ตู้นะผมบอก
เฮ้ยมันลุกขึ้นมาสองตัวว่ะ
ไหนไหน
ไหนใครลงมา
เฮ้ยอุ้ยผมโดนกัดไอ้ซาด ไอ้ซาดโดนกัดสองทีแล้ว โหมืดๆแล้วลำบากฮะ
เฮ้ย ระวังใครมาบังกระสุนผมเนี่ย
อุ้ยตัวหนึ่งปืนยิงเลยปืนยิงเลย
นอยิงพี่ทำไมยิงทำไม
ไม่ใครโดนยิงครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เฮ้ยมาเยอะเลยเว้ย
โอ้ยหมอโอ้ยมาเยอะเลย
อุ้ยผมโดนตก
เฮ้ยอย่าตายกันนะครับเรามาไกลกันแล้วโอเค ยิงให้หมดเคลียร์หมดอู้
โอ้ผมตายแน่นอนซอมบี้ดักหน้าดักหลังช่วยผมด้วย no
หมา หมอ หมอโดนซอมบี้ไล่
no คุณยิงให้ผมได้ โอ้โหโอ้โหคุณดูกี่ตัวข้างหลังผมเนี่ย
โอเคครับ หมอหมอหยุดวิ่งได้แล้วซอมบี้มันเลิกเลิกไล่แล้ว
นี่ผมยิงใครเข้าเนี่ย
มา มานั่งพักกินยาแล้วตอนนี้โอ้โห
โอ้ อาไข่นะแม่งวิ่งขึ้นรถเลย
บอกแล้ววิ่งระวัง
เฮ้ยผมใครวิ่งขึ้นรถคนแรกเลย คุณดูเลือดผมเหลืออยู่ตรงหัวเข่าเลยคุณ
เฮ้ยบอก
ทำไมหมอชอบล่อซอมบี้ครับซอมบี้เมื่อกี้
แต่ก็ได้ธนูปักที่เข่าคุณ
ล่อหมอสองโต๊ะสองตัวเลยฮะ
เมื่อกี้ใครเอ้ยเมื่อกี้ผมยิงใครครับผม
ผมโดนธนูปักที่เข่าเลยคุณ
ใครมียาครับขอใครมี bandage อันขออันหนึ่งครับ
ใครใครเลื่อนหน่อยผมมีผมมี
bandage
เหลืออยู่ที่เข่าเลย
<laughs> แล้วผมยิงใครครับ
โอเคโอเค
ไม่ได้
เลือดเพิ่มยัง
ได้แล้วเต็มเต็มแล้วเต็มแล้วแพ็คไม่ต้องละ
คุณเลือดคุณเหลือเยอะอะต้องลดเลือดพวกคุณละไม่ได้ละต้องยิงทิ้งนะพวกคุณเลือดมันเยอะไปแล้ว
เลือด เลือดผมเต็มแล้วใครใครเลือดลดอีก
ใครใครเลื่อนรถ
นี่ฮะผมยิงกระโดดอยู่นะคุณเลือดเหลืออยู่หัวเข่า
ผมใช่ครับ
สมควรครับหมอเอ้ยใครยิงหัวเซิร์ฟเหรอ
เปล่านะ
อ้าว
น่าใช่นะครับหัวเซิร์ฟนะครับ
น่าจะหัวแคนผมว่าออกจากเมืองนี้ก่อนนะหัวแคนอยู่เมืองนี้เดี๋ยวเขายิงเรา
เต็มเต็มยัง หมอ หมอเต็มยังเลือดอ่ะ
ฮะอ๋อเอ้ยโอ้โหขึ้นมาถึงข้อศอกแล้ว
ข้อศอก
พี่ช่วยพี่ช่วยบอกผมหน่อยครับเมื่อกี้ผมยิงใครครับ
เนี่ยหัวเข่ามาถึงข้อศอกอย่างเยอะเลย
หมอ แล้วเลือดที่อยู่บนข้อศอกนี่ไม่มีเลือดเลยใช่ไหมฮะ
ที่อยู่บนข้อศอกรู้สึกเป็นช่องว่างไงช่องว่างเป็นอากาศนะ
ช่องว่าง ช่องว่างแห่งลม
เดี๋ยวจะเป็น bandit เข้ามาเนี่ยอืม
ช่องว่างผมชื่อนี้คุ้นๆนะเหมือนเคยได้ยินที่ไหนการ์ตูนอะไรนี่
อินุยาชาครับ
เออใช่แล้วจำได้แล้ว
<laughs>
บ่งบอกอายุเลยเนี่ย
โอ้ผมบอกอายุด้วย ผมเกิดไม่ทันนะมีพี่เล่าให้ฟังอีกที
ผมดูเลยเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย
ข้ามไม่ได้
นี่คุณต้องมากระโดดตรงนี้คุณไม่เชื่อผม
แล้วคุณเมื่อไหร่คุณจะออกจากเมืองไม่พ้นซอมบี้สักที
เดี๋ยวหัวแคนก็ยิงระเบิดมาแล้วคุณ
พี่กรณ์เมื่อกี้ผมยิงพี่กรณ์นะ
ยิงระเบิด หัวแคนเขาใช้เอ็ม
ไปดีกว่าวิ่งออกจากเมือง
เจ็ดสิบเก้านะฮะ
เอ้ยผมรู้สึกผมจะติด
ลาก่อนแล้วทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยติด
เอา เฮ้ยเดี๋ยวรอคุณแพ็คก่อน
ไปด้วย
<laughs> คุณแพ็คติด
จะได้ไม่ติดนะ
ติด
ผมว่าคุณต้องออกเข้าใหม่แล้วคุณแพ็ค
อ่ะ
แป๊บๆนะครับ ออกไปครับ
เฮ้ยดูดูคุณดูเขาติดชาร์จยาก
ติด
ดูเขาเขาบั๊กนี่คือบั๊กของเกมแจ้งแบนด่วน
เลย คุณต้องช่วยออกมาในการยิงเขาละ นายนายนายติดเชื้อแล้วอ่ะเราคงช่วยนายไม่ได้แล้ว
ปาระเบิดเข้าไปครับ เราเสียใจด้วย
พี่
ไว้อะไรให้เขาสามวิ
พี่นาซิซิปะเนี่ย
เอาไปฉายทุบเขาไปฉายทุบเขา ให้เขาตายทรมาน
<laughs> แล้วเขาก็จะดังในคลิปนี้นะพูดติดคุก
โอ้
ติดคุก
คุก
เอ้ยออกไม่ได้ช่วยด้วย
กำลังหัวเซิร์ฟเหมือนไส้ใจไว้ตรงนี้
คุณแพ้ครับคุณอยากกินอะไรไหมครับผมจะซื้อมาให้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะยื่นมือไปช่วยครับ
คุณไปกระโดดยังไงเข้ามาเนี่ยผมกระโดดเข้าไปบ้างดิ
ติดเกาะ คนบ้าอะไรติดเกาะเนี่ย
เอ้าคนบ้าอะไรวิ่งเข้าไปหาบั๊กอ้าวจะกระโดดมั่งละ
เอาผมนึกว่าตอนแรกผมจะกระโดดข้ามไง
กรรม
แม่งไม่ผม
ยื่นมือมาครับ
ยิงมึงมา
ไม่รู้ใจ
เนี่ยกระโดดข้ามแล้ว
กระโดดข้ามมาทำไมคุณเลื่อนรถนั่น
ผมว่าคุณแพ็คออกเข้าใหม่
คุณล้มเลิกความพยายามแล้วไม่คุณก็ไปตายแล้วเกิดใหม่
เฮ้ยเสียงซอมบี้
อีกแล้วเหรอ
ผมว่าอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหน
ทีแทงเอเคยังไม่จบนะ เอ เค เรายังไม่จบ
พออุ้ย
ยังมาเรื่อยๆ
อุ้ยอุ้ยผมว่าแอบหัวเซิร์ฟไหมนอนนอนนอน นอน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 เขายิงใหญ่เลยครับ
เทียบแล้วหัวเซิร์ฟนี่เขา
คุณช่วยบอกหัวเซิร์ฟหน่อยว่าขนาดนี้มีกลุ่มพลังงานอยู่ในเมืองอยู่นะ เอาพวกคุณไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ผมนอนอยู่นี่ แอบอยู่หมอยืนหัวโดปิดไฟฉาย
พี่
อ้าว
ไปใช้ อ๋อ
เงียบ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 
เขาที่ยิงพวกเราด้วยเหรอ
ไอหมอ
เอ้เราก็แบบเมื่อกี้ยังงงกับคุณจะผ่านมาแล้วเพื่อนหายหมดเลย
ใช่ผมตัวที่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่มีคนพูดแล้ว
ฮะ เขาพูดว่าอะไรครับ มึงตาย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเมื่อกี้หมอเขาพูดอะไรผมก็ไม่รู้
ยืมเงินเขาบอกว่ายืมเงินนะ
เฮ้ย
เออพี่
เขาบอกว่าไอ้นี่ครับไอ้นี่เขาบอกว่าจะให้ตัวเราเข้าแคนให้หมดไม่งั้นเขาไม่ให้คนในแคนเขาจะยิง
อ๋อ
เอา
คือเราต้องหลบต้องหลบเขา
ตายแล้ว สวยเลย
พี่กรณ์พี่กรณ์ผมไม่ยืมกระสุนนะมั้ง
เดี๋ยวผมว่ากระสุนจะไปถึงเมืองเมืองแคมโปสไหมเนี่ย
น้อง น้องดูไอ้นี่ไว้นะน้องนะวิถีกระสุนจากจุดโน้นมาถึงหัวน้องนะ
ไม่เอาดีกว่า
น้องดูอันนี้แทนไปก่อนนะพี่ไปเลย
<laughs>
ไปเลย
ผมก็ไปแล้ว
ไอ้ใครอะ
คุณแพ็คเข้ามายังครับ
เฮ้ย
กำลังเข้าอ่ะ
พี่กรณ์
เฮ้ยใครอ่ะ
เจ็บไหม
เฮ้ยนั่นคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นคน
เฮ้ยอย่าแค่อย่าอย่าตาดีตอนนี้ตาตาบอด
เงียบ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 ถอยเข้ามาครับเดี๋ยวเขายิงเรา
บอกเขาตาบอดมาก่อนนะ
เฮ้ย หมอบังกระสุนให้หน่อยครับหมอ
หมอ
ไม่มีคำว่าบัง
หมอแท้งครับหมอแท้ง
ผมไม่ใช่อบังคุณผมเข้าดงยากเลย
เออแล้วคุณโพหายไปไหนครับเนี่ย
คุณมาบังถ่ายเหี้ยอะไรตรงนี้คุณถอยไปครับ
คุณโพ คุณโพไปไหนครับ
คุณหมวกนักการเมืองคุณช่วยไปแทงดีครับผมไปแล้ว
ฮะฮะอะไรฮะ
หมอการเมือง
คุณแพ็คคุณแพ็คเข้ามายังฮะ
หมวกไอ้นะหมวกพนักงาน
กำลังเข้า
ใครเรียกผมมาใครเรียกผม
เออโหผมเห็นคุณโพหายไปเลยคิดถึง
คุณพอเล่นเนี้ย Team Fortress อยู่นะ
อ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้
เมื่อกี้หันไปพอดีผมนึกว่าซอมบี้แม่งวิ่งมาตัวดำๆ
เมื่อกี้หัวแคนวิ่งตัดหน้าไปเลยครับ
เดี๋ยวนะผมต้องชวนใครเข้าแคนไม่มี
ปึ๊บ เฮ้ย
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 ไปเยี่ยม
ไม่เปิด
ไปเยี่ยม
เห็นไหม
ลาก่อนเยี่ยม
ผมตีคนเปิดแล้ว
เออ
เฮ้ยผมไม่ได้เปิดนะหมอเปิดเมื่อกี้
ไม่ได้เปิด
ผม
อ๋อ
คุณอย่ามาอ้างผม
ผมมีหลักฐานนะผมไม่ผมเป็นคนถ่ายนะเว้ย
หมอไล่ฆ่าทุกคนแล้ว
ไหนวะยังไม่ได้กดเปิดเลยเนี่ย
มันลั่นมาหมอมัน ไฟฉายอัตโนมัติ
กินน้ำดีกว่าผมผมงอนพวกคุณแล้วกินน้ำค้านหนี
ผมเสียวหมดแล้ว
ผมจะติดตามสะกดรอยตามเข้าไปสะกดรอยตาม
แล้วถ้าผมเข้าไปแล้วผมยังติดบั๊กอยู่นี่ทำไงดีวะเนี่ย
สงสัย
บอกว่าเซิร์ฟให้มายิงคุณ
สงสัยผมก็ต้องยิงแล้ว
บอกว่าเซิร์ฟมายิงคุณทิ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครอ้าว
ไม่แต่เขาไปเองนะคุณหัวเซิร์ฟแบบ
เฮ้ยผมติดว่ะ
อ้าวเออว่าที่เดิมอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ตาม
ออกได้ป่ะ
เดี๋ยวนะพี่ชื่ออะไรอ่ะเออ
ชื่อแพ็คครับ
แพ็คคิวครับ
อ๋อครับผมพี่ไทย
บอกหัวเซิร์ฟครับ
ต้องไปยืนให้กำลังใจกันวะเนี่ย
ทำยังไง
หัวเซิร์ฟขอใบเกิดใบหนึ่งอะ
พี่ซื้อไปวาร์ปป่ะ
เฮ้ยออกไปแล้ว
เฮ้ยเย็ด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยกับพลังงาน
็ด
ยปรบมือ
เย่
คุณ
ปรบมือโอ้โห
คุณรีบลงมาเลยครับเดี๋ยวคุณติดอีก
เย่
เย่กระโดดใจดีดีใจเย่เย่
เออหลุดมาได้ไงแล้วหัวเซิร์ฟก็วิ่งมายิงกันตายหมด
กระโดดให้คุณแพ็คหน่อยครับดีใจ
ผมสัญญาว่าผม ผมสัญญาว่าผมจะถวายหัวพี่กรณ์ให้ครับอ่ะ
ไอหมอกระโดดดีจะนอนไหม
ถวายหัว กระโดดกระโดดย่อ
กระโดดว้า
เฮ้ย
โอเคครับเราดีใจ
แล้วหัวเซิร์ฟก็วิ่ง
ออก
แค่นี้
มาดูว่า
มาดีกว่า
ย้ายเมืองครับ
ทำอะไรกัน
หัว
คุณไม่กลัวหัวเซิร์ฟเขาวิ่งมาตัวดำๆมืด
เนี่ยหัวหัวเซิร์ฟเขาออกไปทางนี้ครับจะเอาจริงเหรอ
ใช่ครับเมื่อกี้เขาวิ่งออกไปทางนี้ เขาบอกเดี๋ยวกู
ๆไม่ใช่คนอื่นเหรอคุณไม่ใช่คนอื่นนะ
เขาบอกเดี๋ยวกูไปดักพวกมึงที่เมืองใหญ่อะ
เดี๋ยวคุย
มึงวิ่งเล่นมากมาตายแล้วมึง
<laughs> พวกมึงลกเซิร์ฟกู
โอ้โห
เล่นเซิร์ฟฟรียังไม่จ่ายตังค์หัวเซิร์ฟเพิ่งเล่นหมดเลย
เออ หัวเซิร์ฟผมผมพูดเล่นนะคุณแพ้เขาเอ้ยเนี่ยคุณหมอคอนเขาให้ผมพูดครับ
ผมไม่ได้พูดอะไรนะ
เผื่อเขามาดูคลิปนี้ผมซวยนะเนี่ย
เดี๋ยวคุณดูหัวเซิร์ฟมาดูคลิปนี้เขาจะรู้สึกว่าเขามีความสามารถขนาดไหนผมยืนอยู่ตรงหน้าเขายังไม่รู้เลย
โอ้ผมกุศาสตร์เปิดไฟฉาย
เฮ้ยพี่ดิ พี่ดูดิตัวผมเนี่ยมีแผลด้วยเนี่ย
โอ้ยผมมองไม่เห็นนะไฟฉายมันจ้านะฮะ
อ้าวผมปิดไฟฉายก่อน
เนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงตรงนี้พี่
เฮ้ยมีแผลด้วย
ตอนเล่นนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ยืนนะหัวเซิร์ฟคุณอย่า
อะไรอะ
มีไหม
เออ
โกรธผมเลย
เลือดไหล
คุณอาจจะมีความสามารถนะ
พวกคุณเกิดร้อนอะไรตอนนี้
เฮ้ยพี่กรณ์
มันหัวเซิร์ฟมัน
ครับจะเล่น
เฮ้ยถ้าคุณลงน้ำคุณตายเลยนะ
จะเล่นน้ำกันนะครับ เออโดนน้ำตายนะครับ
เออแบบสัมผัสนิดเดียวเหมือน จี ที เอ อ่ะปึ๊บ
ใช่เหรอ
ฮะ
ตาย
ครับ
ที่พื้นเรานี่ใช่น้ำอะไรเนี่ยที่พื้นเรา
เออลองปิดเอาดิ
<laughs>
เนี่ยครับ
ผมดูไม่ออกทำไมพื้นมันลายๆหมุนๆเงี้ยไม่รู้
คุณต้องไปเลยกว่านั้นนู่นๆไปตรงนู้นเลย
เนี่ย
อยากตายก็วิ่งไปครับข้างหน้า
ผมผมไม่เอา เอาดีครับ
โอ้ไม่เอา
ไปครับไปต่อครับ
ผมไม่เอาด้วย
พวกคุณได้ไปต่อ
คุณแพ้ตกน้ำจุ๋ม
เออเกมนี้แบบน่าจะเหมือน DayZ ครับลากเพื่อนได้อะอะไรเงี้ย
ใช่กดลากเพื่อนได้ฮะว่ายน้ำได้
กดลากเพื่อนลงน้ำนะคุณแบบยิงขาเพื่อนแล้วลากเพื่อนลงในน้ำ
แบบ ลากไปกินในน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปเป็นเหยื่อให้หลาม
ว่าแต่มือเรามันอยู่ทางนี้ไหมเนี่ยคุณ
ไปไหม
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
เอ้ยพี่กรณ์ไหนๆพี่ก็ไม่มีค่าพี่ไหนพี่ลองกระโดดว่ายน้ำดูดิ
ไม่เอาแล้วผมไม่อยากเป็นหนูทดลองให้กับคลิปนี้
<laughs>
ผมไม่ใช่หนูทดลองนะ
จะเป็นผู้เสียสละนะครับ
ผมเป็นไก่เต้ย
เฮ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยไล่ยิง
อีกแล้ว
อีกแล้ว
แล้วโอ้ไล่ยิงกันแล้วโอ้
ผมปิด
ปิดปิดไฟฉายครับปิด
ไปแล้ว
ปิดไฟฉายวิ่งแล้วครับเดี๋ยวเขาเห็น
ไฟฉายเลยครับ
เอาคุณมองไปผมกดเปิดเฉยเลย เขาไล่ยิงกันแล้วคุณไม่เห็นกระสุนไล่หลังมาแล้วนะ
ยังไงเขาก็เห็นเราไม่ใช่เหรอ
เขาบอกเขาถ้าเขาเล่นเซิร์ฟส่วนตัวเขาจะไม่เปิดโปรนะเขาบอกเงี้ย
เขาจะเปิดโปรจะเปิดเซิร์ฟตัวอื่น
เขาเขาจะแต่เขายิงเราใช่ไหม
แล้วโปรเขาอย่างโกงนะกลางวันตลอดเวลา ถึงเราเป็นกลางคืนเขาจะเห็นเป็นกลางวันครับ
อ๋อ เอางั้นเมื่อกี้เขาเห็นผมมันนี่
แต่ตอนนี้เขารู้สึกเขายังไม่ได้เปิดมั้ง
เออเขาอาจจะ
หรอเมื่อกี้เขาน่าจะเห็นผมนะโอ้ยืนแบบ
แต่เขารวยกระสุนนะเขายิงตามทางตลอดเลย เหมือนจะให้รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ
เป็นการไล่ใครอยู่ใกล้ๆออกไป
<laughs>
อย่ามาขวางทางผมยิงถล่มแลมโบ้ยิ่งกว่าแลมโบ้อีกนี่
ลัมโบ้
ลัมโบ
โอ้ไม่รู้อ่ะ
เอาตอนนี้ทุกอย่างเงียบนะ ใครใส่ไมค์ช็อตครับใครใส่ skill ไมค์ช็อต
ผมเปล่าครับนะ
กดปิดไมค์เฉยกดปิดไมค์
เอาปิดไมค์ทำไมมันช็อตครับ
ไม่รู้คุณแต่ลองกดปิดไมค์
ช็อตครับช็อตอย่างแรงนะ
เปิดเหมือนเดิมไหม เปิดเหมือนเดิมเลย
ว่าผมว่าไฟฉายมัน
พวกคุณทำอะไร
มันเยอะอุ้ยแสบตา
ยังกับวิศวกรรมโยธา
เดี๋ยวนะ ใครอยู่ข้างๆเรา
เฮ้ย นับคนครับตอนนี้อยู่ครบหรืออยู่เกินครับ
หนึ่งสองสามเฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยใครวะ
ผมลืมลืม
ตกใจ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใครเนี่ย
เออใครเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมตก ผมตกใจคุณแพ็คอะเมื่อกี้ ยังกับเจอผี
มีสามคนพี่
ตกใจเลยว่าเจอหัวเซิร์ฟอะ
หัวเซิร์ฟเดินตาม
แต่
ทำไมผมได้ยินเสียงปืนเนี่ย
แทบช็อกอะ
เสียงปืนแบบอยู่ไกลๆ
เดี๋ยว ผมชวนถูกคนหรือเปล่าเนี่ย
ใคร
เชิญหัวเซิร์ฟเข้ามา
ผมว่าวิ่งไปคุยเรื่องผีไปดีกว่าน่าจะได้อารมณ์กว่า
โอเค ผมไม่ได้กลัวผีนะคุณนะ
อุ้ย
ผมกลัวหัวเซิร์ฟเนี่ยเขายิงมาแล้วนะ
เอาอีกแล้ว
ผมไม่กลัวผีผมกลัวกระสุนนะ
ผมกลัวกระสุนปืนหัวเซิร์ฟมากเลยนะ
กระสุน เราจะถึงถนนใหญ่กันยังวะ เฮ้ยเดี๋ยวใครทำไมผมเห็นจุดสีเหลืองๆอยู่ในเมืองคนหนึ่งอะ
เออทำไมจุดสีเหลืองอยู่ข้างหลังอะ
ใครอะอ้าวหายไปแล้ว
ผมว่าคุณผิดแล้วล่ะคุณผิดแล้วล่ะ
เฮ้ย
เออผมว่าปิดไฟครับ
เริ่มหลอนแล้วปิดไฟครับปิดไฟทุกคนนะเออ
หัวเซิร์ฟอยู่ข้างหลังวะ
รู้สึกว่าถ้าปิดไฟแล้วผมรู้สึกปลอดภัยกว่าเดิมอะ
มองไม่เห็นซอมบี้
เราจะเห็นเพื่อนเดินดุกดิกดุกดิกใช่ไหม
ใช่ครับ
ดึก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 
เฮ้ยข้างหน้ามันสะพานลอยหรือเปล่าเอ้ย อ้าว
เฮ้ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
อ๋อครับผมใช่อ่ะนะ
แล้วหัวเซิร์ฟเขาโรยโรยกระสุนนะเขายิงยังเลย
คุณคุยกับหัวเซิร์ฟเขาดีบอกเขาญาติดีไหม
เออผมขอโทษนะลืมลืมไปว่าอัดอยู่ <laughs> เขามาดูขึ้นมา
คุณบอกเขารักกันไว้เถิดเอาระเบิด
<laughs>
ระเบิดฟังกัน
โอ้ย
รักกันไว้เถิดเอาระเบิดปาเลย
สะพานนี่สีวิไลมากเลยฮะ
ในสะพานไม่มีซอมบี้ใช่ไหมครับผมจะได้เปิดไฟ
นั่นครับผมเห็นเมืองแคมโปสอยู่ไกล
ใครเขายิงมาจังเลยเนี่ยฮะอย่าให้โดนที่มานะคิดวิ่งกลับไปสวนเลย
ๆเราจะขึ้นสะพานหรือว่าจะเข้าไปในเมืองเลยครับ
วิ่งโดยวิญญาณหรือเปล่า
ขึ้นสะพานหรือเข้าเมืองครับคุณหมอคอนตัดสินใจนะครับ
เอ้ยอย่าขึ้นอย่า
มัน
ขึ้นสะพานเนี่
ผมว่าอย่า
เข้าเมืองได้อยู่ดีอะคุณ
ยนะ
อย่าขึ้นสะพานแล้วสะพานมันขาดผมจำได้
ฮะ อ๋อมันขาดเราไปต่อสะพานกันไหมครับ
เออหรือว่าจะลองดูไหมฮะลองลองลองดูก็ไม่น่าเสียหายผม
ผมว่าผมเดินมาดีกว่า
โอ
โอ้
เผื่อ
เคครับ
ซอมบี้เต็มเลยนะ
อาจจะลองผิดก็ได้
ใช่เหรอบนสะพานซอมบี้เต็มเหรอ
ส่องไปดินะ มาดูดิ
คุณโพใช่ไหมครับคุณโพ
ไม่ใช่ครับมันคือต้นไม้ครับผมวิ่งไปชน
เออต้นไม้ครับ
ได้เหรอ
ผมเห็นเป็นต้นไม้นะ
ครับอะไรครับคาเรียโฟ
เออว่ะ
คุณ เอ่อคุณคุณแพ้ครับก็กดกระโดดทิ้งครับผมเห็นตัวคุณสไลด์
ผมก็เห็นเนี่ยทุกคนสไลด์หมดเลยตอนนี้
โอเค อ้าว
ผมฟ้องเอ้ยพี่ครับแล้วหัวเซิร์ฟเวอร์เขามี snipe เหรอครับ
ใช่ครับผมเห็นเขาถือ snipe ตลอดเวลาเลยครับ
เออเราไม่ลงลงไปดีนะ
เขาเป็น hunter ใช่ไหมเนี่ย
เขาเป็น
เออ Night Hunter
เขาเป็นนักล่าลูกแคนนะ
นักเขาจะรับสมัครลูกแคนมาเพื่ออะไร
<laughs> เพื่อฆ่า
เอาไปซ้อม
<laughs> เอามาซ้อม
คู่ซ้อม
เอามาเป็นไก่นะ
แบบเข้าแคนปุ๊บยินดีต้อนรับมายิงทิ้งโอ้มตายคา safe zone
<laughs> ผม เห็นตึกแล้วครับเห็นตึก
พี่ผมเชื่อแล้วแหละว่ามีซอมบี้ว่ะ
ข้างล่างมีซอมบี้สามตัว
ไหน
ข้างหน้าข้างหน้าน่ะ
เอ้ยสองตัวมีนอนตัว
ยิงแม่งเลยคุณกลัวอะไร
เอ่อพี่ยิงหน่อยดิใครก็ได้พี่อ่ะ
อ้าวใครก็ได้
เนี่ยผมถือ เอ เค ปืนผมเบาปืนผมเสียงเบาคุณดู
โหผมมองไม่เห็นเลยมันไกลมาก
ผมมองเห็นนะ
มันติด
อ๋อมองไม่เห็นนะครับงั้นส่งปืนมานี่ครับไม่ใช่ฮะ โอ้
เดี๋ยวใส่กล้องแป๊บนึงครับน่าจะเห็นหรือเปล่า
ปืนคุณมีเก็บเสียงด้วย ผมอยากยิงมั่งจัง
โอ้ยโอ้ยเห็นครับเห็นเห็นเดี๋ยวผมยิงก่อนแป๊บนึง
อ่ะผมเปิดไฟให้
มันไม่ถึงนะครับหมอ
พี่พี่พี่ส่งปืนมานี่มา
อ๋อวิ่งไปตบด้วยมือแล้วผมเริ่มหมั่นไส้วิ่งไปตบ
โอเคครับตายแล้ว
โอ้มาแล้วสามตัว
ตายแล้วตัวหนึ่ง
ตบด้วยมือ
เราวิ่งวิ่งมาตัวหนึ่งเอ้ยวิ่งมาสองตัว ทุบทุบทุบโอเค
โอ้ยหมอโดนทุบเว้ยโอ้ยติดติดเชื้อติดเชื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดไปเล่นไปหมอ
หมอติดเชื้อจริงเหรอ
ใช่ตอนนี้ เลขอะไรเนี่ยสี่เปอร์เซ็นต์เลยที่ส้นตีนผมเนี่ยแล้วก็มีรูปเชื้อไวรัส
อ้าว ฉีดยาให้หมอครับเดี๋ยวผมฉีดให้
หมอไหม
ไวรัสตับอักเสบบี
เวลา
เฮ้ยทำตามในหนังครับ
ทำตามในหนังนะยิง
ปิดตา
ไม่เกี่ยวคุณ
โอเคฉีดยาให้หมอ
ไม่เป็นไรคุณแค่
อ่ะ
น่าจะปล่อยให้เขาสัก
สี่เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องฉีดหรอก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยฉีด
อ๋อ หมออย่าลืมดูนะหมอลืมดูหมอ
โอ้คุณ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถือเข็มฉีดยาใหม่ดิพี่เข็มฉีดยาไม่เรืองแสง
ตายนะ
เออเข็มยาเรืองแสงคุณถือใหม่
ใช่เหรอ เออว่ะ
อันนี้มันเคมไลท์ไหมเนี่ยไอ้ผมขอซูมหน่อยซูม
เฮ้ยเล่นปืนใน Half-Life แบบเนี่ย
เออเหมือนปืนเลยคุณ
ปืน
เท่
เฮ้ยเดี๋ยวนะหมอตอนนี้หมอหาติดเชื้อยัง
หายแล้วครับ
โอเคครับหรือว่ายังไม่หายครับผมผมมีจำกัด
ทำไมคุณไอ้ติดเชื้อที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้อะ
เย่ มันจะลดลงหรือเปล่าใช่ไหมผมจำไม่ได้
เลือดผมเหลืออยู่ประมาณนิ้วก้อยอะคุณเหลือนิ้ว
เฮ้ยเสียงอะไร
มันเหลือมัน
ก้อยมือ
เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ไล่ครับ
อยู่มันมาอีกแล้ว
ลุกขึ้นมาคุณลุกขึ้นมาข้างหน้า ผมส่องไฟให้
เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ให้คุณแพ็คให้คุณแพ็คเฮ้ยเฮ้ยสองตัว
ผมไม่สู้แล้วคุณเลือดผมเหลือ
ยิงตัวหนึ่ง
โอ้ยโดนตบว่ะ
แค่ปลายนิ้วก้อย
เฮ้ยแพ็คอย่าบังกระสุนไอชิบหายเอ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ยโอเคครับรอดรอดรอด ลูกกระสุน
เอ้ยพี่ผมว่าเอ้ยพี่แต่ว่ามันมันน้อยมันแต่ว่ามันน้อยกว่าไอ้ข้างล่างอีกนะข้างล่างนี่เยอะเลยอ่ะ
อ๋องั้นเราไปลงฝั่งตรงข้ามได้ว่าหรือมันขาด
เสียงซอมบี้มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
ก็พี่ก็เห็นเห็นพี่อยาก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เดี๋ยวตอนนี้เหลือลูก
ลองไง
เฮ้ยมันวิ่งมาว่ะ
กระสุนกัน กันคนละกี่ลูก
ซอมบี้วิ่งมา
ไหนไหน
มันวิ่งอ้อมอ้อมมา
โหมันต้องไปอ้อมตีนสะพานนู่นเลยนะ
เออก็
เออซอมบี้ลงทุนเนี่ย
เนี่ยเราก็
เออมันก็ลงทุนดีนะ
เราก็วิ่งตรงกลาง พอมันวิ่งมาฝั่งขวาเราก็วิ่งไปซ้าย
นี่ซอมบี้นอนเหรอ เออไม่ใช่
ใช่ครับ วิ่งฝั่งขวาแล้วก็วิ่งไปซ้าย
ใช่ไง
คุณแพ็คซอมบี้ข้างหลัง
คุณมาเดินนำทีนี้ผมเสียวตายมากเลยโดนตบทีผมตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยโดนซอมบี้ตบเฮ้ยโดนซอมบี้ตบ มันมาตอนไหนวะ
คุณมาทำ
มันนอนอยู่เหรอ
คุณมีเสื้อเกราะแน่ไหมเนี่ยคุณ
เฮ้ยดูตัวผมไหม
ความเห็นยังอยู่นี่
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยอยู่อยู่
ก็ยังอยู่นี่คุณ
เดี๋ยว
เลือด
เลือดเลือดจะหมดแป๊บนึงกินยา
เอ้ยเอ้ยอะไรมา
ชักไม่แน่ใจแล้ว
อะไรอะไรอะไร
โอ๊ย
โอ้ยผมว่า
ผมว่าวิ่งลงกลับมาเถอะ
ผมว่าวิ่งกลับไหมครับมันมันเยอะมากเลยข้างหน้าสะพานขาดด้วยครับ
ไปดีกว่า
อะไรเยอะ
สะพานขาด
เจ็บนะฮะ
สะพานขาดด้วยจริงๆด้วยข้างหน้าผมว่าวิ่งลงนะครับ
เจ็บนะฮะไปครับ
เดี๋ยวเช็คเช็คลูกกระสุนนะเหลือคนละกี่ลูกครับเนี่ย
ผมเหลือสามครับ
สามสิบเอ็ดนะแต่ใครใช้ปืนเป็นมาเอาไปใช้ดีครับผมคงไม่ได้ยิงหรอก
กาม ผมปืน ปืนหลักเหลือยี่สิบแปดนะปืนพกเหลือเหลือสิบสามครับ
ผมมีแค่ปืนพกปืนเดียว
ซอมบี้ไล่ใครอะ ซอมบี้ไล่ตัวหนึ่งครับข้างหลังเคลียร์หน่อยฮะ
ผมไม่เคลียร์แล้วคุณนะคนเลือดผมเหลือแค่นิ้วก้อยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนส่งไฟผมเล็งไม่ถูกครับ
ผมไม่ถูกอะ หมอหมอหมอเลือดจะหมดเหรอ
ฮะเลือดเหลือนิ้วก้อยมือ
โอ้ยใครมียาให้หมอมั้งครับผมหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยืนเอาตัวรอดได้
มีเข็มฉีดยา
ไม่ถ้าหมอโดนกัดทีนึงหมอตายเลยนะ
มันเหลือนิ้วก้อยมือคุณไม่ใช่นิ้วก้อยตีนนะ
อ๋อเอ้ยผมหลุดครับแป๊บนึง
อ้าว
เออ
ติดไม่ได้อะ
เอาละครับ ก็เราถึงเมือง
ตีไม่ได้น้อง
เราถึงเมืองแคมโปสแล้วนะอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ลงสะพานไปก็ถึงแล้วแล้วผม
โอ้คุณผมเข้าใจอารมณ์คนดูดีคุณเขาอยากให้ดูเราเข้าไป
โอเคครับเดี๋ยว
เฮ้ยเราเหลือสี่คนทั้งเซิร์ฟ
part หน้าผมจะเข้าเมืองให้ดู เอ้ยเข้าเมืองกันนะครับ โอเคครับบายครับ
ปาหน้ากี่วันนะบอกเลยฮะระบุวัน
ระบุไม่ได้ครับช่วงนี้ติดเรียนนะครับ โอเคครับ บายครับ